สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเรายังเรียนอยู่ในหน่วยเรื่องโรงเรียนของฉันวันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะชื่อเรื่องว่าหนูชอบไปโรงเรียนเราไปรับชมนิทานกันเลยค่ะนิทานเรื่องหนูชอบไปโรงเรียนเรื่องโดยเกวลินชุ่มช่างทอง เมื่อก่อนตอนเช้าตรู่น้องแก้มได้แต่เฝ้าดูพี่ก้าออกจากบ้านอย่างอารมณ์ดีพี่ก้าวจะไปไหนคะแม่น้องแก้มถามไปโรงเรียนไงจ้ะแม่บอกที่โรงเรียนมีอะไรนะ่ะพี่ก้าถึงชอบไปทุกวันแต่วันนี้น้องแก้มจะได้ไปดูด้วยตนเองน้องแก้มตื่นเต้น รีบตื่นแต่เช้าเหมือนพี่9ก้าอาบน้ำเองใส่ชุดนักเรียนเองน้องแก้มเก่งจังพี่เก้าชมเก่งเหมือนพี่9ก้าไงน้องแก้มบอกน้องแก้มกินอาหารเช้าจนหมดเป็นคู่หูจอมพลังกับพี่เก้าพร้อมไปโรงเรียนแล้วครับพร้อมไปโรงเรียนแล้วค่ะ แม่บอกว่าดูแลน้องด้วยนะจ๊ะพ่อบอกว่าเย็นนี้จะมารับนะพี่ก้าวรับคำและพูดว่าสวัสดีครับน้องแก้มก็พูดว่าสวัสดีค่ะพร้อมประนมมือไหว้พี่ก้าวจุงมือน้องแก้มไปหาคุณครูแล้วรออยู่หน้าห้องไม่ยอมไปไหน น้องแก้มบอกว่าไม่เป็นไรหนูอยู่กับคุณครูได้ของเล่นก็เยอะเพื่อนเล่นก็แยะน้องแก้มเก่งจังพี่เก้าชมเก่งเหมือนพี่ก้าไงน้องแก้มสนุกสนานอยู่ในห้องเรียนได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆชื่อขวัญชมพู่มุกฟ้าภูมนนท์ น้องแก้มได้ฟังนิทานสนุกๆที่คุณครูเล่าให้ฟังมีทั้งเจ้าหญิงเจ้าชายมังกรนางฟ้าจากนั้นคุณครูก็ชวนร้องรำทำเพลงให้น้องแก้มและเพื่อนๆเ,เต้นตามเป็นจังหวะเมื่อคุณครูปล่อยให้เล่นอย่างอิสระ น้องแก้มก็เล่นเป็นคุณหมอรักษาคนไข้ในชั่วโมงศิละปะใครจะวาดรูปหรือปั้นแป้งก็ได้น้องแก้มเลือกปั้นแป้งปั้นเป็นพีก่ก้าน้องแก้มคุณพ่อคุณแม่พ่อพักเที่ยงน้องแก้มกินข้าวกับเพื่อน ได้ช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดน้องแก้มคิดว่าจะต้องช่วยพี่ก้าวแบบนี้ตอนที่อยู่ที่บ้านบ้างแล้วล่ะนอกห้องเรียนก็สนุกไม่แพ้กันคุณครูพาไปเล่นที่สนามเด็กเล่นมีเครื่องเล่นที่เลือกมากมายฮ่าฮ่าสนุกจังน้องแก้มหัวเราะตอนนี้น้องแก้มเริ่มจะสนิทกับเพื่อนใหม่แล้วนะ โดยเฉพาะกับน้องฟ้าตอนเย็นพี่ก้าวมารอตรงเวลาคุณพ่อคุณแม่ก็มารักพร้อมหน้าที่โรงเรียนสนุกแบบนี้นี่เองพี่ก้าวถึงได้ชอบมาน้องแก้มก็แทบรอให้ถึงพรุ่งนี้ไม่ไหวอยากมาโรงเรียนอีกจังเลยเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆนิทานของคุณครูจอยสนุกไหมคะ พี่ก้าวกับน้องแก้มชอบมาโรงเรียนมากๆเลยค่ะเด็กๆอยากมาโรงเรียนหรือยังเอ่ยเดี๋ยวเราไว้พบกันเมื่อเจ้าโรคโควิดนหายไปนะคะการบ้านวันนี้นะคะให้เด็กๆทําแบบฝึกหัดที่มีชื่อเล่มว่าตัวเด็กวันนี้เด็กๆวาดภาพตนเองและายสีให้สวยงามทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายภาพคู่กับผลงานตัวเองส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณจอยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ